เมื่อคืนวันที่ 21 กันยายน 68 ที่ผ่านมา เกิดปรากฏการณ์ดาวเสาร์ใกล้โลกที่สุดในรอบปีครับ ส่งผลให้ดาวเสาร์สว่างชัดเจน มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าตลอดทั้งคืนเลยนะครับ จนถึงรุ่งเช้า สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติครับ ได้เผยภาพสุดตื่นตา ผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาด 0.4 เมตร จากหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสงขลาครับ ชี้ให้เห็นวงแหวนดาวเสาร์ที่บางเฉียบ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์หายากที่เกิดขึ้นเพียงทุกๆ 15 ปีเท่านั้นครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาบรรยากาศก็คึกคักเลยครับ มีประชาชนแห่ชมดาวเสาร์ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่ครับ และหอดูดาวทั่วทั้งประเทศเลย ไม่เพียงแต่เห็นดาวเสาร์เท่านั้นนะครับ แต่ยังได้ชมดวงจันทร์ไททันดาวบริวารใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์อีกด้วยครับ ซึ่งนักดาราศาสตร์เนี่ยก็ระบุว่าหลังจากปีนี้ไป ดาวเสาร์จะค่อยๆ หันขั้วใต้เข้าหาโลกนะครับทำให้วงแหวนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ และจะกลับมาสวยงามที่สุดอีกครั้งในปี 2575 ครับ